อาบี
Hey, Cody, that looks like a shooting range.
ชึบ พี่ไปฝั่งโน้น มันให้ยิงปืน
Challenge อีกแล้วเหรอ
ก็มา ก็มาดิกราฟ
งั้นคุณสู้ผมได้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
Get ready to lose.
I'm aiming to win.
ยิงยังไงอ่ะ
พลังบังเกอร์ ยิงเป้ามั้ง ให้ยิงเป้า นั่นไง
อืม
ผมต้องกดค้างด้วย
แล้วยิงยังไงอ่ะ
กดค้างกดค้าง
อ้าว
Hey, man, I'm a sharpshooter.
อีบับ
Shooting plungers doesn't require precision.
ไม่ไม่ไม่
Hope you bring your A game.
กดอะไรคะ
กด RT อ่ะ
RT เหรอ
ก็เหมือนยิงปืนอ่ะ
อ๋อ
Watch and learn.
Either way. Simple.
อ๋อต้องยิงให้เป้าไปอยู่อีกฝั่งนึง
Looking good.
I know how to handle a plunger.
ให้เป้าไปหาฝั่งตรงข้ามอ่ะ ถ้ามาฝั่งเราแพ้
อ๋อ
Boring.
นะ
อ๋อ
เอา
Wasted plungers.
ไปครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเล็งยากเว้ย
Oh, rubbish.
ไหวไหมไหวไหม
โอ้ยพอแล้วไม่ชนะแล้วไม่ไปแล้ว
May? Oh, you just been served.
นี่นก
เฮ้ย
ยอมแพ้ครับ